สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ วันนี้พาพี่น้องมากินแกง ลูกน้ำเต้าอ่อนครับพี่น้อง
ผัดลูกน้ำเต้าอ่อนใส่ไม่ได้ใส่
ผัดเหรอ ผัด <laughs> น้องมนต์เขาทำพี่น้อง ผัดลูกน้ำเต้าอ่อนใส่
ผักแป้น
ผักแป้นครับพี่น้อง
แล้วก็ไข่เจียว
แล้วก็ไข่เจียวใส่หน่อไม้ดองครับพี่น้อง
หน่อไม้ดองแห้ง ไข่เจียวใส่หน่อไม้ดองแห้งนะคะพี่น้อง
ผัดน้ำเต้าอ่อนใส่ผักแป้นครับพี่น้อง แล้วก็ไข่เจียวใส่หน่อไม้ดองแห้งเนาะ
ใช่ค่ะ
กินกับข้าวสวยร้อนๆครับพี่น้อง พอดีน้องมนต์เขาเป็นคนทำ <laughs> ก่อนกินแลงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ มาพี่น้องทานข้าวด้วยกันครับ
กินกับข้าวสวยร้อนๆเนาะ
ใช่ครับ ผัด ลูกน้ำเต้าอ่อนใส่ผักแป้นครับพี่น้อง กับไข่เจียวใส่หน่อไม้แห้ง หน่อไม้ดองแห้งเนาะ
ใช่ค่ะ มีพี่น้องบอกว่าให้ทำให้ดูไข่เจียวใส่หน่อไม้ดองแห้ง
นี่พี่น้อง
มันก็เหมือนทำเหมือนไข่เจียวปกตินะคะพี่น้องแค่ใส่หน่อไม้ดองแห้งเนาะ
ใช่ครับ
เครื่องปรุงก็มีรสดี
เหมือนแบบเราทำไข่เจียวหมูสับอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้องเนาะ
ใช่ค่ะ ก็ใส่รสดีแล้วก็ซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสฝาเขียวนิดนึง แค่นี้นะคะพี่น้อง แล้วก็ ตีให้มันเข้ากัน ใส่หน่อไม้ดองแห้งลงไป แต่ว่าอย่าใส่เยอะนะคะพี่น้อง หน่อไม้ดองแห้งที่บ้านเรามันจะเปรี้ยวมากเนาะ
อร่อยมากครับพี่น้องใช่ครับ มาพี่น้องกินข้าวแล้วมันค่ะ กินหมังน้ำเต้า โคใส่น้ำเนี่ยค่ะ <laughs> โคใส่ผักหมี่ย้อยเนี่ยค่ะเนาะแล้วก็ไข่โค ใส่ล้อหน่อไม้แห้งเอาหน่อแห้งค่ะหน่อเหี่ยวเนี่ยค่ะเนาะ พี่น้องใต้สองเมืองค่ะเนาะ ตั้งหน่อเหี่ยวตั้งหน่อแห้ง <laughs>
รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆนะคะพี่น้อง ไข่เจียวใส่หน่อไม้ดองแห้ง
น่าจะ ตัดน้องเมื่อกี้นะ
จับเอาเลย มันมืด
ใช้มือครับน้อง แกงลูกน้ำเต้าก็อร่อยมากครับพี่น้อง
แกงแบบไทยใหญ่นะคะพี่น้อง
ผัดออกโค
ไม่ใช่ผั ดแบบไทยใหญ่ เครื่องปรุงก็มีมะเขือเทศผงถั่วเน่า กระเทียมหอมแดงพริกสด
ผงชูรส
ผงชูรสเกลือรสดีนิดนึง
แค่นี้เนาะ
อืม
เวลา ผัดเนี่ย
อืม
เวลาผัดสุกแล้วก็ค่อยใส่ผักแป้นลงไปเนาะ
ใช่ค่ะ
ก่อนเราจะปิดไฟก็ใส่ผักแป้นลงไปคนไปคนมาแป๊บนึงก็ใส่ปิดไฟได้เลยเนาะ
ใช่
ก็อร่อยมากครับพี่น้อง ยังเคยทำให้ดูอยู่นะ
อืม
ยังเคยผัดให้ดูพี่น้อง ที่บ้านเราหน่อไม่มีตลอดเหมือนเมืองไทยเนาะ
ใช่ค่ะ
เวลา เหลือน ไหนวะ
จะมีหน้าฝนนะคะพี่น้อง ประมาณ
ก็เวลา เหลือน ตุลาเหรอ ค่ะ ประมาณ เข้าพรรษาเนี่ยพี่น้อง เอาก็ไปตัดมาทำไว้หลายๆอย่างเนาะกินได้เป็นปีพี่น้อง ทำเป็นหน่อไม้ดองแห้ง แล้วก็เก็บไว้ได้เป็นปีเนาะ อันนี้ก็ส่งมาจากบ้านนะพี่น้องไม่ได้ซื้อเนาะ
ใช่ค่ะ มาแช่น้ำก็กินได้นะคะพี่น้องเนาะ
ใช่ครับ
แช่แบบใส่ หอมแดงนิดนึงแล้วก็พริกสด เกลือผงชูรส
แช่ใส่แบบผักกาดดองที่เราแช่เนาะ
แล้วก็ผักชีฝรั่ง ตรงนี้
ถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยอะไร
เอามาต้มใส่ปลาก็อร่อยนะคะพี่น้องหน่อไม้ดองแห้ง
อะไรก็มีตลอดเนาะ ที่บ้านเราก็แบบ
ผักมันจะมีตามฤดูกาลของมันผักผลไม้
ส้มโอหรือว่าขนุน ใช่ ผักทุกอย่างเลยเนาะ ไม่มีตลอดพี่น้อง แบบธรรมชาติเลยเนาะที่บ้านเนาะ ถ้าเป็นบ้านนอกก็ บางอย่างยังออกตามธรรมชาตินะไม่ได้ปลูกเนาะ แบบผักเขืออะไรอย่างเงี้ยเนาะขนุนอะไรเงี้ยถ้าแบบเม็ดมันร่วงเนาะ
อืม
ไม่ต้องรดน้ำเนาะ มันโตเองพี่น้อง แต่ถ้าเป็นคนในเมืองเขาก็ น่าจะมีตลอดเนาะไม่ว่าอะไรพี่น้อง แต่บ้านนอกนี่ <laughs> อยู่ตามธรรมชาติ กินอยู่แบบง่ายๆพี่น้อง วันนี้ไม่มีเนื้อไม่มีปลาไม่มีอะไรก็กินได้เนาะ กับข้าวพี่น้องกินกับข้าวบ้านๆ กับข้าวมีอย่าง สองอย่างก็กินได้พี่น้อง
ทั้งบ้านเลยเนาะ
ไม่ต้องเอาแบบเต็มโต๊ะแล้วเนาะ มันอบอ้าวพี่น้องตอนนี้เนาะ มันร้อน นานๆฝนจะตกขอบคุณครับ เอาข้าวอีกไหม
พอแล้ว
ทำไมวันนี้เขาหมดเร็ว
กับข้าวอร่อย ค่อยกินเลย <laughs>
เดี๋ยวคนแก่ค่อยๆกินไป ถ้ากินเร็วๆมันติดคอ <laughs> มันร้อนยังไงไม่รู้
มันไม่มีลมเนาะ ถ้าแบบนี้ยิ่ง ใส่ผ้าปิดปากทั้งวันเนี่ย เป็นลมใหญ่เลยเนาะ ร้อน
แต่ว่า คนที่เขาชินแล้วเนาะ เขาก็ใส่ได้ถ้าไม่ใส่เขาก็มันแบบ ขาดอะไรไปเองเขามองเนาะ ร้อนจริงๆครับ
เราสองคน ไม่ค่อยได้ใช้เนาะ ถ้าไม่ไปข้างนอก เพราะว่า เรา อยู่กันแค่สองคนข้างล่าง เจ้านายก็ต่างคนต่างอยู่เนาะไม่ได้อยู่ใกล้กันนะพี่น้อง ก็เลยไม่ได้ใช้ผ้าปิดปาก ถ้าไปข้างนอกให้ใส่
เวลาไปข้างนอกนะ อย่างแบบ นั่งรถเมล์คนก็เยอะ อยู่ยากมากพี่น้อง ใส่ผ้าปิดปาก
เพราะเราไม่เคยชิน
ใช่ บางทีรถเมล์ก็เต็ม
ไม่ชิน
ให้ยืนไปจนถึงจุดหมายพี่น้อง
คนก็เยอะเนาะ บางทีเนี่ย มันไม่มีอากาศ
ใช่
เข้า รถเมล์เลี้ยวว่า ไปเร็วๆเร็วก็เบรก
เพราะว่าเขาต้องจอดรับคนให้คนลงเอง
อืม อืม
แต่ว่า ถ้านั่งแท็กซี่ก็ไม่ไหวพี่น้อง บางที มันเราก็ไม่แบบ ประหยัดไปนิดนึงเนาะ
เอาของเยอะนั่ง
ถ้าแบบ ถ้าของเยอะจะนั่ง ถ้าแรงไปซื้อกับข้าว3 โลเนี่ย ถ้านั่งแท็กซี่ไปหน้าปากซอยนะ ถึงนู่นก็บางที่ก็100 กว่านะ
อืม
แต่ถ้านั่งรถเมล์ไป10 บาทถึงนู่นพี่น้อง
40ก็ถึงสำโรงแล้วเนาะ
อะไรอ่ะ
ค่าวินกับค่า
อืมใช่ค่ะ
รถเมล์
ได้
ไปกลับก็80แต่ค่านั่งแท็กซี่ก็200กว่าเนาะ
ไปกลับนะ
ค่ารถอย่างเดียว อร่อยมากนะคะพี่น้องกับข้าวบ้านๆ ทำเองอร่อยเองทุกวันเลย
สวัสดีครับ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ